เราซื้อเวลาไม่ได้ แต่เราบริหารเวลาให้คุ้มค่าได้ หนึ่งวันของคนเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทำไมบางคนถึงทำงานไม่ทัน ในขณะที่บางคนทำงานเสร็จเร็ว แถมยังมีเวลาไปทำอย่างอื่นได้อีกมากมาย คนทำงานเร็วให้ความสำคัญกับเป้าหมาย คนทำงานช้าให้ความสำคัญกับวิธีการ คนทำงานเร็วเรียนรู้ได้จากทุกคน คนทำงานช้าสนใจแค่เฉพาะบางคน หนังสือเล่มนี้จะเปรียบเทียบวิธีคิด ที่อยู่เบื้องหลังการทำงานของคนทำงานเร็วและทำงานช้า เพื่อช่วยให้คุณใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด เพื่อช่วยให้คุณทำงานเร็ว สำเร็จเร็วและรวยเร็วแซงหน้าคนอื่นได้สวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า คนรวยทำงานเร็ว เขียนโดยโกโดโทคิโอ คนเราจะมีชีวิตที่ดีและสำเร็จได้ย่อมต้องทำงาน การทำงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนั้น ไม่ได้เกิดจากการกระทำเพียงอย่างเดียว แต่มันมีวิธีคิดที่อยู่เบื้องหลังการกระทำด้วย คนทำงานเก่งจะไม่ปฏิเสธงาน หากคุณเป็นคนทำงานเก่ง คุณจะมีความเห็นอกเห็นใจและมีความคิดสร้างสรรค์ คุณจะกระตือรือร้นในการทำอะไรให้คนอื่น แม้จะเป็นงานที่เกินความสามารถของตัวเองคุณก็จะลองทำดู เพราะมันคือโอกาสที่จะเพิ่มขีดความสามารถของคุณ มันคือโอกาสที่จะได้ทักษะใหม่และได้สั่งสมประสบการณ์ การไม่ปฏิเสธงานแตกต่างจากการปฏิเสธไม่เป็น เพราะคนที่ปฏิเสธไม่เป็น คือคนที่กลัวคนอื่นจะมองไม่ดีและกลัวจะถูกเกลียด คนแบบนี้จะกลายเป็นคนว่าง่าย ที่ใครๆต่างก็วานให้เป็นคนทำงานจิปาถะ กลายเป็นคนที่ถูกคนอื่นใช้งาน คนทำงานเร็ว จะใช้หัวหน้าให้เป็นประโยชน์กับงานเพื่อสร้างผลงาน หากคุณเป็นคนทำงานเร็ว คุณจะคิดได้กระทั่งว่า จะใช้หัวหน้างานที่ไร้ความสามารถและหัวหน้างานที่คุณเกลียดให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร คนทำงานช้าจะมองหัวหน้าโดยใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่เห็นอีกฝ่ายเป็นทรัพยากรของบริษัท แต่มองด้วยความลำเอียงและอคติ พวกเขาจึงกระตือรือร้นที่จะสื่อสารกับหัวหน้างานที่ชอบ และตีตนออกห่างจากหัวหน้างานที่เกลียด จึงทำให้เกิดความเครียดในที่ทำงานเวลาเจอหัวหน้าที่ไม่ชอบ สำหรับคนทำงานเร็ว ต่อให้เจอหัวหน้าที่เกลียดขนาดไหน ก็ยังสามารถใช้หัวหน้าเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองได้ แม้จะหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่มีไม่ได้ แต่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ วิธีข่มอารมณ์ต่อหัวหน้ายอดแย่คือ มองว่าหัวหน้าเป็นแค่เครื่องมือ คิดแค่ว่าจะใช้หมอนี่อย่างไรให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองที่สุด การทำงานผิดพลาดจะทำให้มองเห็นปัญหาได้ชัดเจนขึ้น มันคือโอกาสที่จะทำให้ได้ตรวจสอบว่า ทำไมผลลัพธ์ที่ออกมาถึงได้แตกต่างจากที่คาดคิดไว้ ดังนั้น ความผิดพลาดแต่ละครั้งจึงเป็นโอกาสให้ได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ คนที่ทำงานช้าจะมัวแต่กังวลและหวาดกลัว เวลาทำงานผิดพลาดก็จะตื่นตระหนกโวยวาย โดยไม่พิจารณาว่าคราวหน้าจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้พลาดอีก เพราะความผิดพลาดคือขั้นตอนแห่งการลองผิดลองถูก หากลองใช้วิธีไหนแล้วไม่ได้ผล ก็ต้องเปลี่ยนวิธีอื่นที่มีประสิทธิผลดีกว่า เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นผลสำเร็จในที่สุด คนที่ทำงานเก่งและประสบความสำเร็จจะใช้วิธีอย่างมีแบบแผน จะนอนและตื่นเวลาเดียวกันทุกวัน ไม่เว้นแม้แต่วันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด จะไม่ค่อยแยกแยะระหว่างวันธรรมดาหรือวันหยุด เพราะไม่มีความคิดว่าจะนอนอืดในวันหยุด มีแต่คนทำงานช้าเท่านั้นที่คิดว่าวันสุดสัปดาห์ จะไปดื่มเที่ยวปล่อยตัวตามสบายจนดึกดื่นแล้วนอนยาวในวันหยุด มีแต่คนทำงานช้าเท่านั้นที่คิดว่าวันสุดสัปดาห์จะดูซีรีส์ จะเล่นเกม หรือทำอะไรที่อยากทำจนดึกดื่นแล้วนอนยาวในวันหยุด การสร้างความเคยชินที่แตกต่างกัน ทำให้ความสามารถในการทำงานแตกต่างกัน คนทำงานเร็วจะหล่อหลอมการกระทำที่จัดระเบียบวิถีชีวิตของตัวเอง ให้มีแบบแผนที่ดีที่สุดอยู่เสมอ คนทำงานเก่งส่วนใหญ่จะใช้เงินมือเติบ จะใช้เงินเพื่อเติมเต็มชีวิต จะสนุกสนานกับงานและการใช้ชีวิต เพราะชีวิตไม่ได้เริ่มต้นตอนอายุ หกสิบห้า ถ้าเอาเวลาปัจจุบันไปซื้อเพื่อเตรียมตัวสำหรับยามชราหมด พอแก่ตัวลงก็จะเหลือแต่ความทรงจำที่เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงิน การใช้เงินเพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ใหม่ๆ การท่องเที่ยว การอ่านหนังสือและพบเจอผู้คน จะทำให้ได้สั่งสมประสบการณ์และความรู้มากมาย การได้ลงมือทำอะไรอยู่เรื่อยๆ จะทำให้ได้พบฉากใหม่ๆของชีวิต ทำให้ได้พบความสามารถของตัวเองที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน คนทำงานเร็วมักจะสนุกกับงาน จึงไม่ค่อยมีคนทำงานเร็วที่พูดว่าอยากเกษียณเร็วๆ ยิ่งคนทำธุรกิจของตัวเองจะยิ่งน่าทึ่ง ส่วนใหญ่คนเหล่านี้จะทำงานจนกว่าจะทำไม่ไหวแล้ว เรียกว่าอยู่ในตำแหน่งตลอดชีพ คนทั่วไปมักคิดว่าถ้ามีเงินก็ไม่อยากทำงาน เพราะคนทั่วไปไม่ได้ชอบงานแต่ต้องทำงานเพื่อเลี้ยงชีพ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ทำงานเพื่อหาเงิน แต่ทำเพราะเป็นเหมือนงานอดิเรก เป็นสิ่งที่รัก ที่ทำแล้วสนุกเหลือเกิน ไม่ว่าจะมีรายได้มากหรือน้อย ก็ไม่เคยคิดจะเลิกทำงานเลย การได้ทำงานที่รักและหลงใหล ไม่ว่าจะใช้เวลาทำนานแค่ไหน ถ้าทำด้วยใจรักชีวิตก็จะเติมเต็มและยังเข้าใกล้ความสำเร็จได้อีกด้วย หากตอนนี้คุณยังหางานที่รักและหลงใหลไม่เจอ ก็จงรักและหลงใหลงานที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้แทน ผู้เขียนได้รวบรวมกลยุทธ์การบริหารเวลาของคนรวยทำงานเร็วไว้ดังนี้ คนรวยทำงานเร็วจะแตกต่างจากคนอื่นตรงวิธีคว้าโอกาส จะไม่คำนึงถึงเรื่องทางศาสนาหรือข้อห้ามใดๆ จะคำนึงถึงผลลัพธ์เป็นหลักเท่านั้น คนรวยทำงานเร็ว จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งอนาคตไว้ทุกวัน เพราะมีแต่คนที่หว่านเมล็ดพันธุ์เท่านั้นที่จะได้เก็บเกี่ยว และได้อนาคตตามที่หวังไว้ คนรวยทำงานเร็วเวลาล้มจะไม่ลุกขึ้นเฉยๆ แต่จะปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นด้วย จะไม่กลัวความผิดพลาด เพราะความผิดพลาดแต่ละครั้งเป็นโอกาสให้ได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ คนรวยทำงานเร็วจะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เพื่อทำให้อนาคตดียิ่งขึ้น แม้จะมีเรื่องกลุ้มใจ กังวลใจหรือไม่สบายใจ ก็ยังสามารถตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปได้อย่างไม่หยุดนิ่ง คนรวยทำงานเร็วจะไม่เอาแต่บน แต่จะทุ่มเทให้กับงานและตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้ดีที่สุด คนรวยทำงานเร็วจะลงมือทำก่อนแก้ตัว เพราะการลงมือทำจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ คนรวยทำงานเร็วจะคิดถึงเป้าหมายที่แท้จริงอยู่เสมอ จะไม่ลืมถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำอยู่จะทำให้บรรลุเป้าหมายได้จริงหรือไม่ คนรวยทำงานเร็วจะรู้จักช่วงเวลาและสภาพแวดล้อมที่ทำให้มีสมาธิ จะรู้ว่างานที่สำคัญที่สุดจะต้องทำในช่วงที่มีสมาธิมากที่สุด เพื่อจะได้งานมากขึ้นในเวลาที่น้อยลง คนรวยทำงานเร็วจะมีความสามารถในการคิดอ่านสูง คาดการณ์ได้ถูกต้อง และจัดการกับเรื่องต่างๆได้อย่างรวดเร็ว คนรวยทำงานเร็วจะไม่กลัวการถูกปฏิเสธ หากมีข้อสงสัยหรืออยากไหว้วานอะไรใคร ก็จะถามหรือทำโดยไม่กลัวการถูกปฏิเสธ คนรวยทำงานเร็วจะมีความเชื่อว่า เวลาเป็นเงินเป็นทอง จึงให้ความสำคัญกับเวลาของตัวเองและเคารพเวลาของคนอื่น คนรวยทำงานเร็วจะควบคุมอารมณ์เก่ง จะเรียนรู้จากทุกคน การเรียนรู้จากคนอื่นสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเองได้ คนรวยทำงานเร็วจะไม่สร้างความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น จะกล้าที่จะแบ่งประเภทคน และเลือกคบแต่คนดีที่ทำประโยชน์ให้กับตัวเองได้ คนรวยทำงานเร็วจะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ จะตื่นในเวลาเดียวกันทุกวัน จะไม่กินอิ่มเกินจนง่วง แต่จะกินน้อยเพื่อให้สมองแล่น คนรวยทำงานเร็ว จะกินอย่างมีประสิทธิภาพ จะไม่กินเพื่อสนองความอยาก จะใช้เงินซื้อประสบการณ์และการพบเจอผู้คน จะใช้เงินอย่างมีความหมายและใช้เงินเพื่อเติมเต็มชีวิต คนรวยทำงานเร็วจะนึกถึงเจตนาของผู้บังคับบัญชา เพื่อจะได้ฝึกมองสิ่งต่างๆด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้น คนรวยทำงานเร็วมักจะมองภาพกว้าง การมองภาพกว้างทั้งฝ่ายผลิตและฝ่ายบริโภค จะช่วยให้ตัดสินใจในทางที่ดีและมีประโยชน์มากขึ้น คนรวยทำงานเร็ว จะกระตือรือร้นต่อทั้ง output และ input จะรู้ละเอียด รู้ความเคลื่อนไหวล่าสุด จะได้เตรียมรับความเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา คนรวยทำงานเร็วมีความแข็งแกร่งที่ยอมแพ้ในสมรภูมิรบ การข่มอารมณ์ของตัวเอง การเปิดใจให้กว้าง แล้วตัดสินใจอย่างสงบว่าสภาพการนี้ควรยอมแพ้หรือควรชนะ จะทำให้มีโอกาสบรรลุเป้าหมายได้มากขึ้น คนรวยทำงานเร็วจะทำบางสิ่งให้เกิดขึ้นจริงเป็นอันดับแรก การทำบางสิ่งให้เกิดขึ้นจริงได้ จะทำให้คนอื่นไม่กล้าคัดค้าน แม้แต่คนที่คัดค้านในตอนแรกก็ต้องยอมเปลี่ยนใจ คนรวยทำงานเร็วเปลี่ยนตัวเองได้เร็ว จะน้อมรับคำแนะนำของคนอื่น จะซึมซับความรู้หรือเทคนิคต่างๆได้ง่าย ทำให้ทำงานเร็วขึ้นและเกิดความสำเร็จได้เร็วขึ้น คนรวยทำงานเร็วจะกระตือรือร้นทำอะไรให้คนอื่น จะเห็นอกเห็นใจคนอื่นและจะไม่ปฏิเสธงาน จะคิดถึงความสุขของคนรอบข้างมากกว่าอย่างอื่น จะช่วยทำความฝันของคนอื่นให้เป็นจริง ช่วยแก้ปัญหา และทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้าง คนรวยทำงานเร็วจะทำงานที่ได้ประโยชน์สูงสุดโดยใช้แรงน้อยที่สุด จะสนุกกับงานอย่างเต็มที่ ถ้าสามารถอุทิศให้กับงานได้ ความสามารถต่างๆของมันจะพัฒนา คนรอบข้างจะยอมรับ ถ้าทำด้วยใจรักแล้ว ชีวิตก็จะเติมเต็มและเข้าใกล้ความสำเร็จได้อีกด้วย ผู้เขียนหวังว่าการนำวิธีคิดใหม่ๆมาใช้ในทุกด้านของชีวิต จะมีส่วนช่วยให้ทุกคนมีชีวิตที่สมปรารถนาได้ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ คนรวยทำงานเร็ว ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ